ดูมันดูมันติดตามโปรครับติดตามโปร
บีพีนะ
เฮ้ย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 อะไรวะ มึงกินยาน้ำอะไรมาวิ่งไวอย่างวะ กินยาน้ำสุดเลยวะเหี้ยโอ้โหวิบวับวิบวับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเฮ้ยเหมือนเห็นวะเฮ้ย เอาเฮ้ยยิงน็อกด้วยเอาน็อกเฉยไปนู่น
เฮ้ย ทำ
เอาน็อกอีกตัว <laughs> ไอ้เหี้ยน็อกเฉยมันยิงอะไรวะยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย สู้ไม่ได้ทำไงครับสู้ไม่ได้อะ เดี๋ยวแพ้นะเอาเปิดปูเอาวิ่งเอา ไอ้เหี้ยวิบวับวิบวับเอา ไอ้
โนแมนโนแมน
ผมก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมผมฝากกดให้ด้วยนะครับ
มาลงซื้อ
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ผมเล่นแล้วเจอโปรนะ ตอนนี้ยังไม่เจอนะ ลงกับเรา2ตีนะ ตีนี้หมดแล้วมา3ตัว
สองตัว
แต่ผมได้ตัวเดียว เหลือตึกข้างหน้า รีบเคลียร์เลย อันนี้น่าจะบอทนะ
บอส
ตึกหน้าได้ยินเสียงแล้ว รอก่อนนะอย่าเพิ่งเข้า ไม่รู้มีกี่ตัวนะ ชั้น2
วิธีแบนบอส
อยู่ตรงประตูครับปาระเบิดเข้าเลย น่าจะน็อกหรือเปล่า เข้าเลยครับน็อกแล้ว หมดนะครับตีนี้ เก็บของแล้วไปกันต่อ โอ้นี่ยิงเยอะจัดเลยวะ ได้ก่อนไหมน้อง <laughs> แย่งกันยิงบอทครับผม
ปวดรักครับ
เอกมีคนแลนอยู่ข้างล่าง ขี่รถเหยียบเลยเหตุภารกิจ
ดีไปหนึ่งตัวเหมือนกันเลย
เหตุภารกิจ บ่หนามีคนดักสะพานมั้ง เอ้ยเหมือนมีรถว่ะข้างหน้า
รถขนาดรถมากขนาด
มีรถมามีรถมา ยิงเลยยิงเลย เฮ้ย What the fuck เฮียบอแมนแล้วบอแมนแล้ว
ไม่ใช่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนบอแมนแล้ว เย็ดเคมึงคมเกิน บอแมนแล้วล่ะ เบิ่งก่อนเด้ออย่าเฝ้าออกเด้
ตกเลย เออ
คมเกิน ตัวนี้ QD 4.8 เบิ่งตัวนี้18โอ้โหบ่แม่นแล้วเอกชัวร์ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอย่าเฝ้าออกบัวชัวร์วะ เบิ่งให้แน่ใจก่อน
มีคนเหรอ
เหมือนมันเห็นคนน่ะมันมาจอดบ้านเนี่ย เล็งอะไรครับ มึงเล็งอะไรครับ เอา เหมือนมันเห็นว่ะ อ้าวหัวแตกไปครับหัวแตกเลยครับ ยิงคมเกิน 2-3 นัดล่วงเลย
แล้วเนาะ
โอเค
สำหรับ
มึงเล็งอะไรวะกูอยากรู้อ่ะ
เออเพื่อนว่าโปรเปล่า เพิ่งรู้ป่ะ
ผมว่าโปรครับผมว่าโปร ผมดูอยู่ตอนนี้
ใช่ผมก็โดนเหมือนกัน
คนไทยป่ะ
ผมดู
ก็ได้
เออ
แม่งยิง2นัดล่วงล่วง2เลย
แบบ สัตว์เลย
มันยิงอะไรของมันวะเนี่ย
ยิงสองนัดอะโดนหัวทุกเดียว
อืม
สองนัดโดนหัว
เออใช่วะ
แล้วหัวแล้วดาวเลย
หัวเราเขาบอกว่าหัวเรา
แล้วมันขึ้นหัว
มันก็คมเกิน
เออใช่ผมดูคิวฟีดอยู่
เอาชาร์จวะเฮ้ยชาร์จวะ เอา แต่ไม่รู้เบอร์2โปรไหมนะ แต่มันยังมาด้วยกันมา2คนด้วย2 4น่าจะโปรด้วยกันนั่นแหละ
เดี๋ยวมา
แต่ไอ้โปรเยอะๆก็นี่เบอร์1นี่แหละแต่เบอร์2
ทำเป็นไม่ยิงบอทนะทำเป็นไม่ยิงบอท
อาจจะโปรอยู่แหละแต่ไม่รู้โปรอะไร
เก่งขนาดนี้เป็นนักแข่งเลยไป
QD 18อีที่
เก่งขนาดนี้น่าจะเป็นนักแข่งแล้วมั้งทีเดียว18
<laughs> จะมีรถเหาะโชว์ไหมเนี่ยเหมือนในคลิปอื่นแหละ <laughs> QD 18อย่างเอาอะครับ เอาไอ้โง่ เอารถติด ไอ้โปโง่ชิบหาย <laughs> มึงมีโปรมองมึงมองไม่เห็น ต้นไม้เลยวะมองไม่เห็น กองฟางเหรอวะ <laughs> กินยาน้ำแล้วไปไหนต่อเอาหารถเหรอ ดูมันดูมันติดตามโปรครับติดตามโปร
รีเพย์นะ
เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยมึงกินยาน้ำอะไรมาวิ่งไวอย่างวะ กินยาน้ำสูตรไหนวะเหี้ยโอ้โหวิบวับวิบวับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วด้วย
ไอ้เหี้ยโคตรไว
โอ้โห
ตำรวจ แอบคิดไป
เอาอย่างเอาอ่ะเฮ้ยอย่างเอาอ่ะ โอ้ยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะนี่ครั้งแรกเลยนะ ยังไม่เคยเจอจ่าอาจจะเคยเจอบ้างแหละแต่ไม่เคยจะเจอจ่าแบบนี้ไง โอ้โห สุดจัด
รับเดิน
อย่าลืมกดรายงานนะเพื่อน report report เลยแฮกเกอร์แฮกเกอร์
เออ
เมื่อกี้แป๊บเดียววิ่
มันเยอะแบบ
งแซงเพื่อนอ่ะ
ยังวิ่งอย่างไว
มันเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิด
ไม่ทันแล้วกดรายงานไปแล้วแหละ มึงไม่เนียนหรอ เฮ้ยมันจอดว่ะเหมือนมันเห็นว่ะ
มันเลย ต่อเลยไปละ
อ้าวว่าไงเอาไม่เห็นจริงด้วยวะ
สองนัด
เอาน็อกไปน็อกไป
สองนัด
น็อกอีกคน <laughs> นี่อย่างเอาอ่ะ เอ้ยมึงยิงอะไรเอ้ยมึงยิงอะไร
เล็งล็อกหัวนะเนี่ย
<laughs> แม่งสองนัดล่วงเลยวะ
ดู
น่าจะล็อกหัวนะ
นักแข่ง
วิ่งวิ่งวิ่งไม่กลัวอะไรเลยมึงวิ่งโล่งๆเลย
อืมหนึ่ง
เอาน็อกเฉยอ่ะ มึงยิงอะไรวะ ดูว่าเมื่อกี้มันยิงอะไรวะมองไม่เห็นเลยนะ
เอ้ยดู
เอาหมดตี
เอง
<laughs> เอาตีนี้หมดแล้ว เฮ้ยมึงเอาเพื่อนตายเพื่อนตายเอา อย่ามาตายเสียชื่อโปรนะมึง
เพื่อนดูกูปล่อยมาเบรกเพื่อนดูกู
เหมือนมันรู้ตำแหน่งหมดทุกมุมเลยวะแม่งมันหลบได้
เจอ
Apa pula bangsat?
อะเอาคิดว่ามันหลบได้มันไม่โดนยิง
Lai how you sinyal?
โปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์เกมเมอร์โปร
Report report now report hacker hacker
Mana ada hacker bangsa? Mana ada?
มีคนต่างประเทศโดนยิงด้วย เขาน่าจะรู้ว่าโปร
Kau tu hacker.
เบอร์2โปรไหมวะไม่รู้อ่ะ แต่เบอร์1นี่ชัวร์
Tembak, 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 tembak. Biarlah kau jadi orang kita.
รู้อ่ะมันเห็นตัวข้างบนบ้านแล้ว
Mana?
เอ้เบอร์2ไม่เห็นเนี่ยแต่เบอร์1เห็นน่ะ
มัน
เมื่อกี้มันรู้ไง
ยิงแต่รอคนเดียวเลย
Cheater anjing.
เออ
Yang mana jitter bang?
Nomor satu bang.
เฮ้ยมันเอาเลยว่ะ
มันปิดเปิดไง
Yang mana bang?
ล็อกเลยมันล็อกเลยว่ะ
อืม
แตกหัวแตก
ยังคมครับ
นี่ไม่กี่นัดก็ล่วงได้ครับ <laughs> วิ่งต่อโง่ รถมีมึงก็ขี่ติดต้นไม้หมด
โปร
<laughs>
อันนี้ด้วยนะ
เอาเฮ้ยเหมือนเห็นว่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยยิงน็อกด้วยเอาน็อกเฉยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยมึงยิงอะไรวะ
อะไรเบิ่ง
เฮ้ยมึงส่องอะไรมึงส่องอะไร <laughs> ยิงไปนู่น
ครับ
เอาน็อกอีกตัว <laughs> ไอ้เหี้ยน็อกเฉยมันยิงอะไรวะมันยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
Gila, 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 gila.
ไม่เห็นจักอย่างเลย
report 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 โบ report
ทำมันป้าอย่างนี้เป็นไฟแต่เบิ่ง
มันมองเห็นด้วยมันมองทะลุด้วย แล้วมันก็ยิงทะลุล็อกหัวล็อกที่อะไรทั้งหมด
ตำรวจใส่มันตาแล้ว
อ้าวยิงอะไรครับเนี่ย
ขอคนยิงหัว
เอาน็อกด้วย <laughs> โอ้โหมึงยิงอะไรวะ เอาน็อกอีกตัว <laughs> หนีไม่พ้นหรอกบอกเลยตายหมดอะอย่างนี้อะ ไอ้เบอร์2สเต็ปได้อยู่นะ แต่ไอ้เบอร์1นี่โปรชัวร์ๆเลย ดูมันบังคับตัวละครยังไม่ได้เลยแต่ไอ้เบอร์2น่าจะเล่นเก่งอยู่ แต่ทำไมมันเล่นกับโปรวะ มันต้องโดนแบนเนี่ยแบนทั้งสองคนเลย
แต่โป้ยมองเห็นเลย
มันรู้ เฮ้ย <laughs> เบอร์2เกือบตายดูเลือดแล้วแหละ เอ้ยโอ้โห ไอ้โง่ไอ้โปมันเกือบตายไอ้โง่ <laughs> ตายนี่เสียชื่อเลยนะเนี่ยโป เอาสู้ไม่ได้ทำไงครับสู้ไม่ได้อะ เดี๋ยวแพ้นะเอาเปิดโปเอาวิ่งเอา ไอ้เหี้ยวิ่งปั๊มวิ่งปั๊มเอา ไอ้ โอ้โห ไอ้นี่งงไอ้นี่งงวิ่งอ้อมต้นไม้3รอบก็ยิง ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ